cristianoronaldo ทุบสถิติโลกของตัวเองอีกครั้งเป็นการพิสูจน์นี่แหละโกดลูกหนังตัวจริง จริง สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบูมธงของบอลจริงต้องบูมธงวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมนะครับ ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวจากแวดวงฟุตบอลทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบูมธงกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลลูกหนังดีๆ ไปที่ Community Football at เอ็ม ที หนึ่งห้า ได้เลยนะครับ เรื่องราวที่เราจะไปพูดถึงในวันนี้ก็คงเป็นควันหลงของศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่บรรดาอดีตแชมป์โลกต่างๆเนี่ยก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีสเปนแล้วก็ทางทีมชาติฝรั่งเศสนะครับรวมไปถึงโปรตุเกสอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะทัพฝอยทองโปรตุเกสนะครับที่เกมแรกบุกไปแพ้เดนมาร์กแต่ว่านัดที่สองสามารถถอนแค้นได้สำเร็จนะครับหนึ่งในนักเตะที่ทำประตูในเกมล่าสุดได้ก็คือ cristianoronaldo นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับการทำประตูแล้วก็พาทีมชาติโปรตุเกสคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้เนี่ยก็ทำให้ทาง cristianoronaldo ทำลายสถิติโลกของตัวเองได้อีกครั้งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย cristianoronaldo นะครับเคยได้รับรางวัล Guinness World Record นะครับหลังทำสถิติพาทีมชาติโปรตุเกสชนะมากที่สุดนะครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสองนัดนะครับคือทุกครั้งที่โรนัลโดลงสนามเนี่ยสามารถพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าชัยชนะได้หนึ่งร้อยสามสิบสองครั้งนะครับแต่ล่าสุดครับโรนัลโดก็เพิ่มสถิติให้กับตัวเองแล้วก็เป็นการทำลายสถิติโลกเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าชัยชนะที่ทางโปรตุเกสบีเหนือ เดนมาร์กเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้ cristianoronaldo นะครับทำสถิติชนะในการลงเล่นในนามทีมชาติมากที่สุดเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็พาทางโปรตุเกสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับนอกจากนี้นะครับประตูที่ทาง cristianoronaldo ทำได้เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังเพิ่มสถิตินะครับทำให้ cristianoronaldo ทำประตูในชีวิตการค้าแข้งของเขาเพิ่มเป็นเก้าร้อยยี่สิบเก้าประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าบางทีเราจะได้เห็นนักเตะที่ทำประตูได้ถึง หนึ่งพัน ประตูในชีวิตการค้าแข้งในยุคนี้ซึ่งแน่นอนว่าคนที่มีโอกาสทำได้มากที่สุดก็คือ cristianoronaldo อย่าลืมนะครับว่าเขาทำประตูได้มากมายในการเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบียซึ่งไม่ใช่ลีกที่แข็งแกร่งมากนักนะครับถ้าเขายังยิงประตูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทั้งระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติครับเผลอๆเนี่ยสถิติที่หลายคนบอกว่าจะไปไม่ถึงโรนัลโดจะทำให้มันถึงแล้วก็ที่สำคัญนะครับ passion ของโรนัลโดไม่เคยตกเลยนะครับเขายังมีความมุ่งมั่นที่ทำลายสถิติต่างๆแล้วก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนี่แหละครับสมราคาที่เป็น GOAT ลูกหนังของแฟนบอลหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องไปพิสูจน์ไม่ต้องไปเถียงกันอีกแล้วนะครับว่าใครดีที่สุดระหว่างโรนัลโด กับเลโอเมสซี่เอาเป็นว่าชอบคนไหนก็เชียร์คนนั้นและที่สำคัญทั้งสองคนครับเป็นสุดยอดนักเตะของโลกในยุคนี้อย่างแท้จริงนะครับนี่เป็นเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยแล้วก็ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลลูกหนังแบบเจาะลึกจัดหนักจัดเต็มไปที่ Community Football at เอ็ม ที หนึ่งห้า แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ